ไปต่อกันที่
วินิซิอุสครับ
วินิซิอุสกับอลองโซค่ะ
นี่ฮะ
โดนเรียกเข้าห้องเย็น
เมื่อกี้ ผมพูดไปถึงบัลลงดอร์ใช่ไหมผมจะบอกว่าวินิซิอุสเนี่ยเขาต้องพยายามปรับตัวโดยเร็วที่สุดเลยนะครับเพราะว่า
คุมนะต้องคุมพฤติเขาเลยปรับทัศนคตินิดนึง
ใช่ครับ คือเรื่องราวเนี่ยมันเกิดขึ้นใน เอลกลาซิโกล่าสุดที่มาดริดเจอกับบาร์เซโลนานะครับตอนนั้นเนี่ยมาดริดนำอยู่2-1เหลือ20นาทีสุดท้ายทางชาบีอลอนโซ่เนี่ยตัดสินใจส่ง
ค่ะ
กาบาคาวลงมาแทนเฟเดบาเบเด และเลือกเอาโรดริโก้ลงมาแทนวินิซิอุส
อืม
นาทีนั้นกล้องจับไปวินิซิอุสชี้ไปที่ตัวเขาตอนหลังมีการแปลจากคำพูดของเขาว่าผมเหรอ เจ้านายเล่นตลกอะไรกับผม
อืม
สรุปเป็นผมจริงๆใช่ไหม
อืม
แล้วเขาก็เดินออกมาพร้อมกับสบถตลอดเวลานะครับเกือบลืมจับมือโรดริโก้ด้วยซ้ำ
อืม
แล้วก็เดินอ้อมอลอนโซ่ไปด่ากับสตาฟนะครับคำพูดเขาคือถ้าอย่างนั้นผมไปดีกว่า
อืม
ผมไม่อยู่แล้วให้มันรู้แล้วรู้รอดไปเลยก็คือเดี๋ยวผมไปแล้ว
อืม อืม
โอ้โหก็เลยแบบ
นี่มัน
กล้อง
นี่มันป๊อปวีรพลเพื่อนวินิซิอุสนี่นะ
ฮะ
ไม่ใช่พูดเล่น
ผมมี วินิซิอุสนี่เมื่อวานผมก็พูดไปว่าเขา little gay แต่ตอนเนี้ย ไม่ใช่ little gay แล้วคือ so black เลย
อืม อืม
นะครับคือขู่เขาหลุดมากแล้วมันไม่ใช่ครั้งแรกครับคุณผู้ชมขนาดกุนซือที่ใจเย็นเป็นน้ำอย่างอันเชลอตติเนี่ย
อืม
ยังเคยเดินมาสะกิดบอกว่า เฮ้ยไอ้หนูเองเลิกพูดมั่งเหอะเองบ่นเยอะไปแล้ว
อืม
โมโหหลุด คือเนี่ยฮะตอนนี้เขาบอก
เออ
อ้าวโอ้โหทำไมต้องเป็นผมสรุปเป็นผมใช่ไหมเจ้านายนะครับ และนั่นแหละครับก็หลุดยาวไปเลยครับ แต
อืม่
ในมุมของแฟนมาดริดนะเขาก็เข้าใจว่าวันนั้นเล่นดี โอ้โหเล่นดีมากกับเอ็มบัปเป้แต่อย่างไรก็ตามครับทีมนำอยู่แล้วกุนซือเปลี่ยนนะฮะ เฟเดก็เดินออกมาอย่างดีๆนะครับและคนที่ลงไป จริงๆก็ชาติเดียวกับคุณด้วยนะครับ
อืมใช่
ก็แบบ โอ้ก็เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์หนักมากนะครับล่าสุดเนี่ยอลอนโซ่ก็
ดูยังไม่หยุดเลยเห็นไหมเดินกลับเข้ามาเลยยังไม่หยุด
โอ้ย เดินเข้าไปในห้องแต่งตัวเลยแล้วสุดท้ายคนไปเรียกกลับมาเนี่ยเข้าไปเลย
อืม เนี่ย
ไปเลยครับแล้วก็ไปเรียกกลับมาแล้วกล้องก็จับอลอนโซ่ก็ทำหน้าเซ็งประมาณว่าบ่นอะไรนักหนาวะเนี่ยเขาเพิ่งมานะ
อืม
จริงๆแต่อลอนโซ่เป็นคนดุข้างหลังนะก็เรียกคุยเลยนะครับซึ่งทางฝั่งของวินิซิอุสได้ยืนยันนะครับว่ามันเป็นเพียงแค่อารมณ์ชั่ววูบนะครับคนก็โอ้โหเปิดปากมาชัดเจนขนาดนี้นะครับซึ่งชาบี้ก็ปกป้องเขาบอกวินี่เป็นคนบุคลิกชัดเจนนะครับในห้องแต่งตัวก็มีการคุยกันนะครับว่าพยายามจะให้สนุกกับชัยชนะนะครับแต่ว่าแน่นอนครับผมต้องมีการคุยเรื่องนี้อย่างแน่นอนนะครับไม่ปล่อยไปแน่นอนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของการควบคุมอารมณ์นะครับอย่างไรก็ตามวินิซิอุสก็บอกว่าผมขอฝากถึงแฟนมาดริดทุกคนครับโดยเฉพาะคนที่มาเชียร์ในเบร์นาเบวนะครับว่าเอลกลาซิโกมันก็เป็นแบบนี้แหละครับมันมีเรื่องราวทั้งนอกและข้างใน เราพยายามควบคุมอารมณ์แต่บางครั้งมันก็เป็นไปไม่ได้เสมอพวกเรา อาจจะล้ำเส้นหรือละเมิดใครไปไม่ว่าจะเป็นนักเตะดาวรุ่งหรือแฟนบอลเรารู้ดีว่าเมื่อเราลงไปในสนามเรามีหน้าที่และวันนี้เราทำหน้าที่นั้นแล้วอารามาดริดนะครับ
อืม ก็
ครับ
ค่ะ <laughs> ได้
คุณได้บัลลงดอร์คุณจะไม่โดนวิจารณ์ได้ยังไงครับเนี่ย
<laughs> นะ